Ambassador รู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจมากครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสเป็น brand ambassador ครับผม แล้วก็อยากจะทำเต็มที่ในหน้าที่นี้ครับ
ปกติเราก็แต่งตัวดูแลเรื่องการแต่งตัวของเราอยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วด้วยครับผม
ค่ะ
ก็น่าจะเหมาะเลยครับ
อืม
คือจริงๆสไตล์การแต่งตัวเรากับแบรนด์คือไปด้วยกันได้ยังไงบ้างคะ
ก็คือผมเป็นคนที่แบบจะมีมุมที่แต่งสปอร์ตด้วย เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็จะซ้อมเต้นหนักมากครับผมแล้วก็มีฟิตเนสด้วยครับ ก็เราจะเอาพวกชุดแบบชุดสปอร์ตเนี่ยครับผมมามา match กับชุดที่เราใช้ในชีวิตจริงมันสามารถ match กันได้อยู่แล้วครับผม
อืมแล้ววันนี้ก็มาร่วม grand opening ช็อปที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ใช่ครับผมผมช็อปใหญ่มากจริงๆทุกคนอยากให้ให้ทุกๆคนเนี่ยลองมาดูนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ แล้วก็จะมีแบบของแบบว่าคือวาไรตี้สูงมากมีตั้งแต่แบบเด็กยันผู้ใหญ่เลยครับผม
อืมเราได้ไปเดินดูยังครับผม
นี่ก็ตอนตอนซ้อมเมื่อเช้าเนี่ยผมเดินเล่นแล้ว <laughs> เดินเล่นทั่ว มีของเด็กน่ารักเต็มเลยทุกคน
อ้าว
แต่ใส่ไม่ได้ <laughs> จริงๆมันน่ารักมากเลยแต่ใส่ไม่ได้
ครับผม อ่ะฝากหน่อยแล้วกันนะคะมีใครว่างก็มาแวะเวียน
ก็ฝากถึงทุกๆคนนะครับ ก็แวะมาได้ที่ Tesco Lotus ครับผมที่รามอินทราครับ เรียกว่าเลียบด่วนรามอินทรา
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับผมที่เลียบด่วนรามอินทรานะครับผมก็เป็นช็อป
อ่า
Skechers ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยครับผม
ค่ะอ่ะ
ก็แวะมาได้นะครับ
ค่ะตอนนี้งานเป็นไงบ้างคะมิว
โหช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะ แน่นมากเลยครับตาราง เพราะว่ากำลังจะปล่อยซิงเกิลแล้วด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะมี Press Conference เป็น Worldwide ตอนวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน
คือเป็นเพลงของตัวเอง
ใช่ครับเป็นเพลงของตัวเองเลยครับผม
อืม
ก็เนื้อหาเพลงเนี่ยเราเราจะเล่นเรื่องเรื่อง ความรักความสุขประมาณนี้ครับ ก็อยากทำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนแบบแฟนๆ หรือว่าใครที่เหมือน ต้องการกำลังใจครับ
คือตั้งใจทำกี่เพลงคะหรือว่าเพลงเดียว
<laughs> เราบอกได้ไหมครับ <laughs> ก็ ตั้งใจทำเป็นตอนแรกกะว่าจะเป็นดิจิตอลอัลบั้มครับผม แต่จากกระแสตอบรับก็น่าจะเป็น physical แล้วครับ ไม่ใช่ดิจิตอล
อืม ตื่นเต้นไหมจะได้แบบว่าจะทุกคนจะได้ฟังแล้ว
โหยนี่ตื่นเต้นมากเลย เวลาผมปล่อยแบบปล่อย teaser แต่ละอันเนี่ยผมต้องนั่งคอยเช็คว่าแบบเอ้ยทุกคนจะชอบไหมเพราะตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกครับผม
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
เพลงชื่อ Season of You ครับผม
อืม
อ่ะ
ร้องได้ไหมคะเกินเกิน
เรา <laughs> เราเราลองที่ปล่อย teaser มาแล้วแล้วกันครับผม
อ๋อ
เท่านั้นลองว่าเธอคือ <laughs> ผมนึกก่อนนะลองไงนะอ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบ
ได้เอาดู
โอเค
ท่อนเดียวจริงๆเหรอลูก
ท่อนเดียว
โอ้
นิดเดียวพอ
จะได้เห็นเมื่อไหร่ยังไงครับที่บอกว่าเร็วๆนี้คือวันไหน
ไว้ไปฟัง
ก็วันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ จะได้ฟังเต็มเพลงแล้ว ก็จะเป็นวันที่เรามี Press Conference Worldwide ครับผม แล้วก็จะปล่อย เอ็ม วี ด้วยครับผม แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีการปล่อย teaser ไล่มาเรื่อยๆ ก็สามารถอัปเดตตารางงานได้ทาง มิว ศุภศิษฏ์ Studio เลยครับ เราโพสต์ตารางการปล่อยไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
ตอนนี้จัดการกับชีวิตยังไงบ้างด้วยความที่ต้องทำเพลงด้วยแล้วต้องถ่ายซีรีส์ควบคู่ไปด้วย
อืมช่วงนี้คือ เอาจริงๆก็ ปกติผมจะเป็นคนที่จัดอยู่แล้วครับผมว่าในแต่ละ week เรามีงานอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่ต้องทำก่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นอย่างของงาน Skechers วันนี้ก็จะมีการโชว์ ซึ่งอ่ะเราจบโชว์ตอนบ่ายไปแล้ว แต่เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีอีกใช่ไหมครับ ก็ เราจะต้องซ้อมซ้อมโชว์นี้ก่อน แล้วก็ ไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะมีการแบบประชุม เอ็ม วี ด้วย แล้วพอถึงวันที่จะต้องถ่ายซีรีส์ก็ต้องแบบนั่งอ่านบททำบททำ character ครับผม
อย่างการเลือกงานนะมิวมันเราต้อง เราต้องละเอียดรอบคอบมากน้อยแค่ไหนสำหรับการเลือกงานแต่ละงาน
อืมก็ตอนนี้ต้องละเอียดเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับ แต่ว่าพอดีผมมีทีมสตูคอยจัดการให้ ก็เลยเรื่องพวกนี้ก็เหมือนก็ก็เบาใจไป เพราะว่าพี่ๆเขาช่วยสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วครับ
เอออย่างล่าสุดมันก็มีเรื่อง
กับการที่
กับการที่จากการรับงานด้วยจากโฆษณาด้วยมันมีความแบบ
อืมครับ
ส่อไปในทางที่แบบ
อนาจาร
อนาจารไปเลยเราได้เห็นแล้วก็ทราบกระแสแล้วเนาะ
อืมครับ ก็คือพอคือพอทราบครับ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูคลิปเลย
อืม
อืมไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ได้มีโอกาสเห็นคลิปหรือว่าภาพบ้างหรือยังส่วนตัวเรา
ไวรัลของโฆษณาตัวนั้น
ตัว อันไหนนะครับ
อ่ะตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน
ตัวซักตัวซัก
อ๋อ
เออ
ผ้ากับตัวที่เป็น
ตัวน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ผ้า
แอปขายของ
ผมยังไม่ได้ดูของน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ดูคลิปเลยครับผม แต่ว่าตอนคอนเทนต์ที่เราถ่ายตอนนั้นก็ไม่มีความล่อแหลมนะครับ ตอนตอนที่เราถ่ายกันวันวันที่ไลฟ์
แปลว่าคือตอนตอนที่เรารับงานมาเรามีการสกรีน
ใช่ครับจะมีจะมีการสกรีนตัว ตัว brief ก่อนครับว่าเอ้ยแต่ละเกมเนี่ยมันมีความเหมาะสมหรือเปล่า
เออ
แล้วก็ถ้าเกมไหนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแล้วก็จะปรับเปลี่ยนให้แบบให้ให้ดู soft ขึ้นแล้วก็ดู
อืม
เหมือนให้ทุกคนสามารถดูได้ครับผม
ครับแล้วทางบริษัทเขามีการแบบว่าตอบแบบบอกเราไหมครับว่าจะลบคลิปนี้ออกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะมัน
อืม
โอ้
เข้าข่ายเขาได้มีมาบอกเราไหม
เรื่องนั้นผมไม่ได้อัปเดตเลยครับ
เออเออ
แสดงว่าเรายังเรายังไม่ได้ดู
<laughs> ใช่ครับผมเอาจริงๆช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาทำอะไร
ไม่กับกับกระแสที่มันออกมามันค่อนข้างที่จะเป็นลบสักส่วนใหญ่นะมิวเพราะว่า
อืมครับผม
มันเหมือนจะมีความแบบว่าส่อไปเรื่องเพศ
ต่อไป
อ่ะอย่างอย่างในคลิปอย่างในคลิป
มากเกินไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซักผ้าคนก็จะแคปมาเฉพาะในช่วงที่กัฟมายืนข้างหลังเราแล้วก็ยื่นมือมาซักข้างหน้า
ก็ยื่นมือมาซักผ้าข้างหน้า
อ๋อมันมันมันเป็นยังไงนะครับคลิปเป็นยังไง
เออ
มันเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ
ซักผ้าในกะละมังอ่ะ
อ๋อ
เออ
เออ
โหแต่ว่าตอนตอนตอนที่เราทำกันตอนนั้นคือมันก็เป็นแค่การมันซักผ้าเฉยๆโอ้คือตามตาม
อ่ะไหนเล่าที่มาที่ไปดีเล่าที่มาที่ไปอธิบาย
brief นะครับผมตาม
ครับ
brief คือเหมือนประมาณว่าเขาให้ให้ให้เราซักผ้าด้วยกันแล้วทีนี้เหมือนเขาให้แบบเหมือนเราคือทางนั้นอะเขาให้ให้เราโอบข้างหลังครับผม
อืมอืม
เออ
แล้วก็ของผมเนี่ยเหมือนเขาจะให้อะไรนะเหมือนผมเล่นเกมชนะเขาก็เลยให้ให้รางวัลคือการที่เหมือนแบบสามารถสั่งอีกคนนึงได้ว่าให้อีกคนนึงเนี่ยหลับตาซักผ้า
อ่า
อืม
แล้วก็หยุดซักผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วพอพอมาตาฝั่งกัฟเนี่ยทางนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นแบบเนี่ยพี่มิวก็ยอมน้องบ้างละกันให้พี่มิวหลับตาแล้วก็ให้น้องแบบให้น้องซักผ้าไป
อืม อืม
นี่คือ
คือเป็นโจทย์ที่เขาให้มาตอน
ใช่เป็นโจทย์ที่เขาให้มา
แต่ลักษณะท่าทางเราไม่ได้เอ๊ะใจเอะใจอะไรเลยใช่ไหมลูก
ผมไม่รู้ผมหลับตาอยู่ตอนนั้นนะ
<laughs> แต่รู้สึกไงว่าคนจะแคปมาแค่ตรงนั้นช่วงเวลาวินาทีนั้นสิบสองวิ
ก็คือเมื่อกี้คือผมยังไม่เห็นแต่ที่จากที่จากพี่ทำที่แบบ
เออ
อืม
เออมันก็ดูน่ากลัวนิดนึงนะ
เออเออเออ
เออใช่ไหม
เออ อ่ะและอีกหนึ่งอันที่เป็นงานของแอป
หลังๆก็
ขายของที่มันอยู่หลังม่าน
แอปขายของ ที่มีกลางกลางหลังม่านแล้วก็
เป็นเงา
ที่มีไฟส่องมา
มีใครสักคนคุกเข่าลง
โอ้ตอนนี้คือตั้งนานมากแล้ว
ใช่ปีที่
อ่า
ใช่ไหมครับ
แล้วของปีที่แล้ว
อืม เป็นยังไงนะครับ
คือมีคนเอาเอาคลิปเนี้ยออกมาแล้วเขาก็เห็นจากที่เราเป็นเงาสองคนอะไรเงี้ยเขาก็
ในเงา
อ่าครับ
เลย ดูว่าเอ้ยมันไม่เหมาะสมหรือเปล่ากับภาพที่ที่เขาเห็นนะคะคือมิวยืนแล้วกับนั่ง
เออ
นั่งคุกเข่า
คุกเข่าอะไร
อ๋
เออ
เงี้ย
อ
เออ
จนมันเกิดเป็นภาพเงาที่ดู ไม่สุภาพสักเท่าไหร่
เออเออ
อ๋อแต่ตอนนั้นจริงๆคือน้องกัฟคือผูกเชือกรองเท้า
อือฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าภาพที่ออกไปอาจจะดูไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ
อืมอืม
อืมงั้นผมว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมา ระวังเรื่องคอนเทนต์ให้มากขึ้นเพราะว่า บางบางบางทีการเล่นสนุกของเราบางทีมันอาจจะทำให้แบบสื่อไปในทางภาพที่ไม่ดี
อืมอืม
เราว่าอันนี้แบบอาจอาจอาจจะต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยทั้งทางฝั่งเราด้วยทางฝั่งผู้จัดการของเราแล้วก็ทางฝั่งลูกค้าแล้วก็งานต่างๆด้วยเราอาจจะต้องแบบอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นครับผมเรื่องเรื่องการ brief งานหรือว่ากิจกรรมเกมต่างๆพวกนี้ผมว่าอืมเราน่าต้องมีการคุยกันมากขึ้น
แต่ตอนที่เราทำกิจกรรมเราไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมัน
มันจะส่อไปในทาง
ส่อไปทางทางนั้นใช่ไหม
อืมตอนนั้นเราเราคือเราเราแค่ก็ยืนแล้วก็น้องผูกเชือกเชือกรองเท้าแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
เออเออเออ มันไม่ได้มีอะไรไปแบบ
เออน้องคือน้องผูกเชือกรองเท้าเฉยๆอะ
คือโจทย์ที่เราได้มาคือกับนั่งผูกเชือก
แต่ในเงาเออ
นั่งผูกเพราะให้ผมเฉยๆแล้วครับนั่งผูกเชือกรองเท้าแค่นั้นเลย
รองเท้า อ่า
อ่ะพอพอวันนี้กลับมาเป็นคนดูเราเห็นคลิปนั้นเห็นเงานั้นอะในในความรู้สึกเราคิดว่า
อืม
มันแรงไปไหม
มันเป็นยังไงกับกับโชว์นั้น
อืม ถ้าถ้าเป็นผมเป็นคนดูเป็นคนทั่วไปเลยนะครับผมก็อาจจะรู้สึกว่าแรงเหมือนกัน ก็ ก็อย่างที่บอกไปก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องคุยกันมากขึ้นระหว่างฝั่งคนทำงานด้วยฝั่งคนที่ brief งานฝั่งคนวางแผนกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกันมากขึ้นครับว่าความเหมาะสมจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถได้ในระดับไหนอันแน่นอนว่ามันจะต้องมีการที่แบบตอบแทนแฟนๆด้วยแต่ว่าระดับไหนที่ความความพอเหมาะมันอยู่ระดับไหนเนี่ยอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นครับผม
แต่จริงๆคู่เราเป็นคู่ที่เสิร์ฟความจิ้นให้กับแฟนๆ
เซอร์วิส
service แฟนเยอะมากน้อยแค่ไหน
อืม
ในส่วนตัวเรา
เรื่องความมากน้อยผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าอันไหนคือเรียกว่ามากหรือว่าเรียกว่าน้อยเราเราแค่รู้สึกว่าเราทำไปตามธรรมชาติของเราเพราะว่าผมกับกัฟก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมมันก็เลยสามารถอาจจะเล่นอะไรได้หลากหลาย
อืม
เล่นอะไรได้หลากหลายครับผมแล้วก็รู้รู้สึกว่าเหมือนแฟนๆเขาคอยมาให้กำลังใจเราแล้วก็คอยสนับสนุนเราเราก็เลยรู้สึกว่าแต่ละครั้งอยากให้เขามีความสุขในการที่ได้มาดูเรา
อืม เออ มิวอยากจะบอกอะไรกับคนที่อาจจะรู้สึกไม่ดี
ที่เขาที่เขาวิจารณ์ไปแต่ที่ยังไม่ฟังเรามาพูด
เออที่เขาวิจารณ์
อืมก็สำหรับคนที่วิจารณ์ใช่ไหมครับก็ผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ในการวิจารณ์ได้อยู่แล้วครับผมแล้วก็เรื่องความพอเหมาะหรือว่า กิจกรรมต่างๆที่อาจจะสื่อไปในทางไม่ดีพวกเนี้ยเราเรารู้สึกว่า มันไม่มีใครผิด มันอยู่ที่ความเหมาะสมมันเป็นเรื่องของรสนิยมเช่นการที่เราแต่งตัวเราจะว่าคนนึงว่าคนนี้แต่งตัวแรงแต่คนที่แต่งตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าธรรมดาของเขาก็ได้ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละคนครับผมก็ถ้ารู้สึกว่าไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะต้องทางเรา แล้วก็ทางลูกค้าแล้วก็ทางคนวางแผนกิจกรรมเนี่ยอาจจะต้องคุยกันมากขึ้นว่าในอนาคตเนี้ยความเหมาะสมที่ถูกเซตไว้เนี่ยควรจะเป็นในระดับไหนหรือว่าประมาณไหน
แล้วกับกับทางฝั่งกราฟมาลูก
ได้คุยกันไหมคะ
โอ้อันนี้คุยคุยกันคุยกันอยู่แล้วครับผม ก็
หน่อยมะ
ก็ไม่นะ
ไม่หน่อยด้วย
ก็น่าก็น่าจะพอๆกันเพราะเราก็แบบ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาเสพดราม่าหรือว่ามาตามอะไรพวกนี้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีคนมาอัปเดตมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ตอนนี้เราทำงานเราอยากตั้งใจในการทำงานมากกว่าอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะตั้งใจซ้อมสำหรับโชว์ในการในวันนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะมีโชว์ช่วงเย็นด้วยที่ผมตั้งใจมากแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
เวลามีดราม่าเข้ามาเรารู้สึกเราปล่อยผ่าน
เรามองยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผมผมค่อนข้างจะปล่อยผ่านเพราะผมรู้สึกว่า เราเอาเวลาในการเสพดราม่าเนี่ยเอาจริงๆนะตอนนี้ผมเป็นคนชอบดูซีรีส์มากเลย อืมแล้วเวลาดูซีรีส์ไม่มีเลยอ่ะผมจะเอาเวลาไปเสพดราม่าทำไมอ่ะ
อืม
เหมือนเวลาแบบเวลาเลิกงานปุ๊บก็ต้องนอนแล้ว
อืม
เวลาดูซีรีส์แบบเวลาอ่านหนังสือดูหนังยังไม่มีเลยครับผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบเราเวลาไปทำอะไรที่เรามีความสุขดีกว่าหรือว่าเอาเวลาไปตอบแทนคนที่รักเราดีกว่าครับเช่นการแบบไปพัฒนาตัวเองแบบไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นซ้อมกิจกรรมซ้อมโชว์ต่างๆเพื่อมาตอบแทนแฟนคลับทุกคนดีกว่า
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะยืนเลยลูก
ขอบคุณนะครับผม
เย้
อินเตอร์
นี่ออกมา
เอาเลยค่ะ
ได้ มีกล้องนี้นะฝั่งนี้นะจ๊ะ
พูดได้ค่ะ
อุ๊ยเอานมชนหน่อยพูดทำไม
ผมหาไม่เจอเลยครับว่าใครเลี้ยง
เรียกขอกล้องนี้หน่อยจ้าหนึ่งสองสาม
อ่าไล่ตามมานะลูกนะหนึ่งสองอีกทีลูกหนึ่งสองโอเค
มีกล้องนี้ครับ นี่ครับ กล้องพี่นะครับ
เออแล้วไงพี่ก็ได้รูปหลับตาของหนู
โอ้ เอาใหม่ไหมครับ
เอออีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะ
หล่อๆนะคะพี่
อีกทีนะมิวหนึ่งสอง
อ่ะมิวค้างค่านี้กล้องพี่กล้องพี่เออ
โอเค
ตอนนี้ก็เก่งตาเลยครับ แต่กลัวหลับตา
เราไม่ได้ไปดูไม่ไปเห็นคลิป
โอ้ผมยังไม่ได้ดูเลยครับ
หรือว่ามันมีหลายหมายถึงว่า
เขาไม่ได้ส่งให้เราพูฟก่อนเหรอ
อืมไม่มีครับปกติไม่ค่อยมีใครส่งมาให้พูดเลยครับ
แต่แต่เห็นหรือยัง
มิวจ๋ากล้องนี้ด้วยจ้า
ที่เป็นอย่างเงี้ย
ตรงนี้นะคะ
ใช่ไหม
เอาจริงบางบางกิจกรรมที่ส่ง brief มาแบบส่งก่อนวันไลฟ์ก็มีครับผม
มิวจ๋ากล้องนี้ด้วยจ้า
บางทีเราอาจจะแบบ
ไม่แต่ไอ้ไอ้นั่นน่ะมันนานแล้วไงตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืมใช่ โอ้